สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมพบกันเช่นเคย ตามคำสัญญานะครับที่ได้ให้ไว้ ว่าเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นปี 2545 ซึ่งพระรุ่นนี้ก็มี พิธีการที่ยิ่งใหญ่ อีกพิธีหนึ่งนะครับสำหรับวงการพระเครื่องไทยนะครับ ก็คือ ได้นิมนต์พระสงฆ์108 รูปจากทั่วประเทศ เพื่อมาปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ที่วัดระฆังนะครับผม ซึ่งหนึ่ง ใน เกจิคณาจารย์ที่ท่านได้ ร่วมปลุกเสกในครั้งนี้ก็คือหลวงปู่หมุนจิตตสีโลนะครับแห่งวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็มีหลวงพ่อรวยวัดตะโกแห่ง จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงปู่ทิมวัดพระขาว หลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับ จังหวัดระยอง หลวงพ่อเอ็ดวัดจุฬามณี เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตรกทมนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่หง วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ หลวงพ่อแย้ม วัดสามงามจังหวัดนครปฐม และที่ขาดไม่ได้ก็คือ หลวงพ่อผัน เจ้าอาวาสวัดระฆัง โคสิตารามนะครับ ได้ร่วมกันปลุกเสก พระสมเด็จองค์นี้ขึ้นมา ซึ่ง พิธีการปลุกเสก ก็แบ่งเป็น4ผัด ปลุกเสกกันตลอดทั้งคืนนะครับผมในวันคืนวันที่ 17 เมษายน 2545 ซึ่งก็ 19 ปีมาแล้วสำหรับพระองค์นี้ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบพระสมเด็จ ก็ หามาบูชากันครับ ในตอนนี้ผมก็จะ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า พระสมเด็จ แต่ละองค์ ซึ่งปัจจุบันนี้ บางท่านก็อาจจะทราบ อันนี้จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม บางท่านก็อาจจะทราบ บางท่านก็อาจจะไม่ทราบ ว่า ปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปี 2520 ขึ้นมา เนื้อพระสมเด็จ จะเป็นลักษณะ แบบละเอียด แล้วก็การตัดขอบก็จะละเอียดเพื่อนๆดูนะครับ แต่ละองค์ ไล่มาทีละองค์เลยนะครับ ซึ่งข้อมูลแบบนี้ บางท่านก็อาจจะทราบนะครับ บางท่านก็อาจจะไม่ทราบ ท่านไหนที่ทราบก็ ผ่านไปก็ได้นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ทราบก็ ศึกษา พอเป็นแนวทางในการ เช่าหาบูชาพระเครื่องมาบูชานะครับ นี่พระ อายุประมาณ 20 ปี ขอบของพระจะเป็นอย่างนี้ แล้วผมก็จะเปรียบเทียบ ขอบพระ ที่มีอายุ มากกว่านั้น ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ องค์ใหญ่ๆ องค์ใหญ่นี้ปี 06 นะครับ เนี่ยยุคเก่าๆ 2,500 ต้นๆ จะเป็นอย่างนี้นะครับ กรอบพระส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ ซึ่ง ถ้าเราสังเกตเราก็จะสามารถ ดูได้ว่า พระเนื้อผงพระสมเด็จเนี่ย อายุเขาประมาณสักเท่าไหร่ ถ้าดูอย่างนี้ก็พอกะประมาณได้ว่า การตัดกรอบอย่างนี้ตัดขอบอย่างนี้พระน่าจะอยู่อายุประมาณขนาดนี้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะ เป็นไปได้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นไปได้ตามที่ผมได้สังเกตดู พระสงฆ์องค์นี้น่าจะอายุไล่ๆเลี่ยกัน เพราะว่าเนื้อหามวลสารคล้ายกันเลย การตัดกรอบตัดอะไรก็คล้ายๆกัน องค์นี้ 2506 แต่องค์นี้ ไม่ทราบว่าปีไหนนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงพระองค์นี้ สมเด็จรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายของวัดระฆัง ในนามวัดระฆัง ก็คือรุ่น 214 ปีชาตกาลหลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับ ซึ่งรองจาก รุ่นที่ 1 ก็คือรุ่น 100 ปี พ.ศ. 2515 ก็รุ่น 108 ปี พ.ศ. 2523 รุ่น 188 ปี 2533 และก็จะมีรุ่นเสาห้า ครั้งที่ 1 2536 รุ่นเสาห้าครั้งที่ 2 2539 แล้วก็จะมี อนุสรณ์ 122 ปี 2537 ส่วนรุ่นนี้ก็คือรุ่นที่ 7 รุ่นสุดท้ายในนามของวัดระฆัง รุ่นปี 2214 ปี รุ่น 214 ปี 2545 ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากได้บูชา ผมว่า 7 รุ่นนี้น่าจะ พอมีกำลังนะครับผม ก็สวยงามเลยพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นี้พิมพ์นิยม ก็ สร้างแค่ 300,000 องค์นะครับ รุ่นนี้ พิมพ์นี้ 300,000 องค์ แล้วก็พิมพ์พระประธาน 150,000 องค์ ถ้าไม่ได้จริงๆ ผมก็แนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่วัดระฆังนะครับ แต่เป็นรุ่นนี้ครับผม นี่คือเป็น สมเด็จ หลวงพ่อแพรครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อแพรนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ เป็นพระอริยสงฆ์ เป็นเทพเจ้า แห่งลุ่มแม่น้ำน้อยเลยนะครับ ถ้าเราหาสมเด็จวัดระฆังไม่ได้จริงๆ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ